สวัสดีครับ จากครั้งที่แล้วนะครับที่เราได้ลองใช้งานตัว pyside6 ในการสร้าง Graphic User Interface แบบง่ายๆ ซึ่งก็ได้GUI แบบง่ายๆ ตามรูปนี้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาลอง เล่นตัว pyside6 กันต่อนะครับ โดยจะทำให้ตัว GUI ของเราเนี่ยมีปฏิสัมพันธ์กับ User เพิ่มมากขึ้นนะครับ โอเค เบื้องต้นผมจะสร้างฟังก์ชันขึ้นมาง่ายๆ ฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ชื่อว่าฟังก์ชัน btn was click ก็ได้นะครับ ก็ให้ทำงานโดยการ print ก่อนนะครับ print คำว่า click อย่างนี้ จากนั้นมาตรงปุ่มตรงนี้นะครับ เราจะทำให้ปุ่มตรงนี้เนี่ยหลังจากกดแล้วเนี่ย ก็คือจะเรียกใช้งานตัว btn was click ที่เราสร้างขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็น btn click ตัวนี้นะครับ จะเห็นว่า ก็จะมีฟังก์ชันตัวนี้เขียนว่าเป็น signal นะครับ ซึ่งก็คือเหมือนเป็นสัญญาณนะครับ ในการส่งไป แล้วก็ dot connect นะครับ connect ก็จะเป็นฟังก์ชันในการ ระบุให้ระบุนะครับว่าเราจะเรียกใช้ฟังก์ชันอะไรเข้ามานะครับ ซึ่งฟังก์ชันที่เราจะเรียกใช้ก็คือฟังก์ชันที่เรา สร้างขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ ก็คือ btn was click อันนี้นะครับ btn was click อันนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผม ปิดแล้วก็รันโปรแกรมใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ ได้แล้ว หลังจากนั้นเราจะมากดดูนะครับอพอกดแล้วจะเห็นได้ว่าตรง terminal ของเราก็จะมีคำว่าคลิกคลิกคลิกขึ้นมานะครับ ซึ่งตรงนี้ก็คือเป็นผลที่เกิดจากการที่เราเรียก ใช้ตัวฟังก์ชันที่เราสร้างขึ้นมา btn was click อันนี้นะครับ ซึ่งหลักการอันนี้เนี่ยก็จะเรียกว่าเป็นหลักการของ signal and slot นะครับ โดย signal ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวคลิกตัวนี้นะครับ แล้วก็ connect จะเป็นฟังก์ชันที่เอาไว้ ใส่ไอตัว slot เข้าไปนะครับ slot ก็คือฟังก์ชันที่เราจะเรียกใช้งานนั่นเองนะครับ โอเค ตอนนี้มันยังโชว์อยู่ใน Terminal นะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนให้มันไปโชว์ใน บน GUI ที่เราทำมาเลยนะครับ โอเค ผมก็จะเปลี่ยนจาก ในฟังก์ชันนี้นะครับ จากเรียกใช้ print เราก็จะให้เป็น label นะครับ เราจะเปลี่ยนตัว label ตัวนี้นะครับ dot set text อันนี้นะครับ set เป็นจากเดิมมันเป็น hello GUI อยู่ใช่ไหมครับ เราก็จะถ้ากดปุ๊บ เราก็จะเซตให้เป็นอะไรดี btn was click อย่างนี้ก็ได้นะครับ อย่างนี้ โอเค ปิดแล้วก็เรา run ตัวโปรแกรมใหม่ ผมเคลียร์ terminal ก่อน แล้วก็ run แล้วก็คลิกนะครับ พอคลิกปุ๊บ มันก็จะเปลี่ยนจากเดิมที่เป็น hello GUI ใช่ไหมครับ เปลี่ยนเป็น btn was click อันนี้ก็จะเป็นการทำให้มีปฏิสัมพันธ์ระหว่าง user กับตัว Graphic User Interface ของเราแบบง่ายๆนะครับ แต่ว่าโดยปกติทั่วไปนะครับ การที่จะใช้งานตัว pyside6 เนี่ยครับ จะเห็นได้ว่า pyside6 เนี่ยมันจะมีหลาย widget มากๆนะครับ ซึ่งก็คือตัว pyside6 เนี่ยเขาจะใช้วิธีการคุยหรือสื่อสารกันเนี่ยโดยการสร้างผ่านตัว class พวกนี้นะครับงั้นเดี๋ยวเราจะมาลองทำไอตัว Graphic User Interface ตัวเนี้ยที่เราทำขึ้นมาเนี้ยแต่ว่าจะเปลี่ยนให้เป็นแบบ class นะครับ แบบง่ายๆกันนะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นผมจะคอมเมนต์พวกนี้ทิ้งไปก่อนนะครับโอเคก็ยัง import อยู่เหมือนเดิมนะครับ เริ่มต้นเนี่ยผมจะสร้างเป็นตัว class ขึ้นมานะครับ ผมจะตั้งชื่อว่า main window นะครับ แล้วก็จะ inherited มาจากตัว Q main window นะครับ Q main window ที่มาจากตัว pyside6 นะครับ ซึ่งก็จะทำเป็นตัว init เหมือนปกติที่เราใช้กันเลยนะครับ init function ตัวนี้นะครับ แล้วก็เรียกใช้ super dot init อันนี้ โอเค อันนี้ก็จะเป็นการเรียกใช้ init ของตัว class แม่นะครับ class แม่ก็คือ q main window นั่นเอง ตรงนี้ต้องเป็น self ด้วยนะครับ หลังจากนั้นเข้ามาอันแรกเลยก็จะเป็น self dot set window title window title set window title ตอนแรกของเราลงมาตรงนี้เรา set window title เป็นอะไรเอ่ยนี้นะครับผมก๊อปมาเลย my first GUI ต่อมาก็เป็น self dot size self dot size ผมให้เป็นนี้เป็น resize นะครับ เหมือนเดิมก็คือสามารถที่จะเปลี่ยน ตัวขนาดของ Windows ได้ 400 300 เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็จะเป็นเหมือนอันนี้นะครับ ต่อไป ก็จะเป็น self dot label ตรงนี้นะครับ จะให้ เท่ากับ q label ซ้ำเหมือนเดิมตรงนี้เลย ขอก๊อปมาเลยนะครับ โอเค แล้วก็เป็น self dot อันต่อไปคือ btn นะครับ btn ให้เท่ากับ ก๊อปมาเลยดีกว่า q push btn อันนี้นะครับ หลังจากนั้น เดี๋ยวผมจัด layout นะครับ จัด layout ก่อน ขอแยกไว้ก่อน โอเค อันนี้เป็นสร้าง widget นะครับ ขอ mark ไว้นิดนึงโอเค ตรง layout นะครับ จะให้ layout ก็เท่ากับตัว qv layout นั้นก็เป็น layout dot add ตัว widget นะครับ แล้วก็ให้ add ตัว widget ก็คือ self dot label นะครับ กับอีกอันนึง layout dot add widget เป็น self dot ตัว btn นะครับ ตัวนี้ ก็จะเหมือนกับตัวนี้นะครับ โอเค หลังจากนั้นเราก็จะ เป็น สร้างตัว central widget ขึ้นมานะครับ ตัว widget อันนี้ ขอก๊อปมา Central widget นะครับ ก็จะให้เป็น central widget dot set ตัว set layout ใช่ไหมครับ ดูที่หนึ่งนี่ set layout นี่ set layout แล้วผมก็ ใส่ตัว layout เข้าไปนะครับ แล้วก็ self dot set central widget นะครับ แล้วก็ใส่ตัว central widget เข้าไป พวกนี้ก็จะเหมือนกับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็เหมือนกับตรงนี้ด้วยโอเค หลังจากนั้นก็จะ สร้าง ตัวฟังก์ชันของเราตอนแรกก็คืออันนี้นะครับผมก็ ขอก๊อปมาเลยแล้วกันนะ ก็ไว้ตรงนี้ mention ว่าเป็นฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชัน คลิกแล้วกัน คลิกฟังก์ชัน Uncomment ก็ จัดรูปแบบนิดหนึ่ง โอเค ตรงนี้ก็ต้องเป็น self แล้วก็ dot นะครับแล้วก็ตรงนี้จะต้องมี self อยู่ด้วยนะครับ โอเค น่าจะ เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้น อันนี้ก็จะเป็น class ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ ซึ่งสืบทอด คุณสมบัติมาจากตัว QMainWindow นะครับ ต่อไปก็เหมือนเดิมนะครับ เราจะทำ แอป ก็เท่ากับ Q app อย่างนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นตัว Windows เนี่ย Windows ที่ก่อนหน้านี้นะครับ ที่เรา สืบทอดคุณที่เราใช้เป็น instance มาจาก QMain Window คราวนี้เราก็จะเปลี่ยนละ เราก็จะเปลี่ยนเป็นมาจากตัว main window นี้แทนละ เพราะว่า main window นี้เรา inherited มาจาก QMain window ใช่ไหมครับ หลังจากนั้นก็เป็น window.show นะครับ และก็ app Execute โอเค ก็คือให้รันเดี๋ยวผม ปิดไปก่อนนะครับ แล้วก็ลองรัน โปรแกรมขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับ มี error นะฮะ resize โอเค โอเคตรงนี้นะครับ resize ขออภัยด้วยครับ สะกดผิด โอเค ลองรันดูอีกทีหนึ่งนะครับ python main.py จะเห็นได้ว่าเหมือนเดิมเลยลองคลิกดูนะครับ คลิกไม่ได้ โอเค คลิกไม่ได้เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรายังไม่ได้ เขียน code ที่จะให้มัน signal and slot กันนะครับ โอเค ก็ไปตรง main window ตรงนี้นะครับ ตรงไหน ตรงไหน ตรงนี้ยังไม่ได้ถูกเรียกใช้เลย เดี๋ยวผมไปเขียนให้มันเชื่อมกันตรงนี้นะครับ ตรงใต้ btn ตรงนี้นะครับ signal and slot นี่นะครับ โอเค ก็เป็น self แล้วก็ dot label นะต้องเป็น btn นะครับ btn แล้วก็ dot click แล้วก็ dot connect นะครับ แล้วก็เราจะให้ connect กับอะไร ก็ connect กับตัว btn was click นะครับ โอเค น่าจะเรียบร้อย ปิดแล้วก็รันใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ btn was click refer before assignment ตัวนี้ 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 จะต้องไปอยู่นอก init นะครับ ผมปิดกัน โอเค โอเค ไม่ใช่ แล้วก็ตัวนี้ก็จะต้องเป็น self dot นะครับ โอเค ขออภัยด้วยฮะ ฟังก์ชันนี้ก็คืออยู่ในตัว class main window นะครับ ฟังก์ชันในการคลิกนะครับ แล้วก็เวลาจะเรียกใช้ก็ต้องเป็น self เวลาจะเรียกใช้ใน init นะฮะ ก็ต้องเป็น self dot btn was click นะครับ โอเค ลองรันดูอีกทีนึง ขึ้นมาแล้วนะฮะ อันนี้ผมลองกด จากเดิมที่เป็น hello GUI อยู่นี่นะฮะก็จะเป็น btn was click เรียบร้อยนะครับ โอเค ก็จะเห็นได้ว่า รูปร่างหน้าตาเนี่ยสองอันเนี่ยระหว่างก่อนกับหลังเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยก็จะ มันเป็นการเขียนแบบง่ายๆนะครับ โดยทั่วไปถ้าเกิดว่า เราเขียนแบบจริง ๆ หรือว่าใน ในการทำงานจริงๆเนี่ย เราก็จะใช้ ในการสร้าง class เป็นอย่างนี้ออกมานะครับซึ่ง เดี๋ยวผม ซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยเราก็จะ สร้างเป็นไฟล์แยกออกมานะครับ อย่างเช่นอันนี้ผมจะ สร้างเป็นไฟล์ชื่อว่า main window อย่างนี้นะครับ window.py อ่ะแล้วก็ผมก็จะย้ายไอตัว class ตัวนี้นะฮะ ไปไว้ ที่หน้านี้ แล้วเราก็ import นี้เข้ามานะครับ อย่างไหนไม่ได้ใช้มั่ง Q application ไม่ได้ใช้ โอเค แล้วก็หลังจากนั้น ตรงนี้ มีอะไรไม่ได้ใช้มั่ง โอเค เราก็ import ตัว main window เข้ามานะครับ ก็ from main window main window อย่างนี้นะครับ ก็คือจากตัว ไฟล์ตัว main window ตัวนี้ ให้ import ตัว main window ที่เป็น class เข้ามานะครับ ก็จะได้ละ เดี๋ยวปิดแล้วก็ลอง รันดูอีกทีหนึ่งนะครับ ได้แล้ว ลองคลิกดูก็ทำงานได้ปกตินะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เราก็ได้มาเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการใช้ตัว pyside6 กันนะครับ ให้มี response ระหว่าง user กับตัว GUI เพิ่มมากขึ้น แล้วก็มีการจัดระเบียบ ให้การเขียน code ของเราเนี่ยเป็นระเบียบมากขึ้น เขียนเป็นแบบ class แล้วก็สื่อสารกันแบบ class นะครับ เพิ่มมากขึ้น โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ เกี่ยวกับ pyside6 นะครับ วันนี้สวัสดีครับ